สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้ววิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ กับครูชินวรทัศน์นะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ทศนิยมกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ อี พี ที่แล้วเรารู้จัก ความหมายของทศนิยมแล้วนะครับ คราวนี้ คุณครูจะ ขอทบทวน นะครับ เรื่องทศนิยมอีกสักนิดนึงก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับ ทศนิยมเนี่ยก็คือจำนวนที่เขียนแสดง ตัวเลขที่เขียนแสดงจำนวนนะครับ ซึ่งเราจะพบได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในการอ่านทศนิยมเราก็จะอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุด อ่านตามธรรมดา แต่อ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุด แบบเรียงตัวอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้อ่านว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่านว่า หนึ่ง จุดหนึ่ง นะครับ จุดหนึ่ง ถ้ามีสองตัวแบบนี้นะครับ เราก็จะอ่านว่า หนึ่ง อ่า หนึ่ง จุด หนึ่งสอง เราไม่อ่านว่า หนึ่งจุดสิบสอง นะครับ เราจะอ่านว่า หนึ่ง จุด หนึ่งสอง อย่างนี้นะครับ ถ้ามีสามตัว เราก็จะอ่านว่า อ่านว่าอะไรครับ หนึ่ง จุด หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่งจุดหนึ่งสองสาม นะครับ ทศนิยม นะครับ ก็ จะมีหลายตำแหน่ง หมายความว่ายังไง ตำแหน่งก็คือ จำนวนตัวเลขที่อยู่หลังจุด หลังจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามีตัวเลขหนึ่งตัว เราเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้ามีตัวเลขสองตัว เราเรียกว่าทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้ามีตัวเลขสามตัว เราเรียกว่าทศนิยม สามตำแหน่ง มีสี่ตัวเรียกสี่ตำแหน่ง มีกี่ตัวก็เรียกตามจำนวนตำแหน่ง ถามว่าทศนิยมมีจำกัดไหมว่ามีไม่เกินกี่ตำแหน่ง ไม่มีนะครับ สามารถมีได้ไม่จำกัดเลยนะครับ โอเค แต่ใน อี พี นี้เราจะเรียนกันแค่ระดับที่หนึ่งก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันก่อนนะครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็หมายความว่ามีตัวเลขอยู่หลังจุดเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน นักเรียนสามารถดูเนื้อหาในหน้า ห้าสิบสี่ ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่สองประกอบได้นะครับ เขาบอกว่าให้พิจารณาส่วนที่ระบายสี ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน และมีหนึ่งชิ้นที่ระบายสี ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ ถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสิบก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเช่นเดียวกัน แบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกันนะครับ และมีสองชิ้นที่ระบายสี ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเท่ากับเศษสองส่วนสิบนะครับ หรือเขียนเป็นทศนิยมก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเศษสองส่วนสิบก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง อ่า ต่อไป คราวนี้ระบายสีไปสามชิ้นก็จะเท่ากับสาม เท่ากับเศษสามส่วนสิบ หรือถ้าเป็นทศนิยมก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม โอเค ต่อไปคราวนี้ โอ้ ระบายไปเก้าชิ้นเลยนะครับ ระบายไปเก้าชิ้นก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่แบบฝึกหัดเลยนะครับ เราจะย้ายไปที่แบบฝึกหัดเลย อ้าว ไปเลยนะครับ ไปที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสอง ก็จะมีอยู่ สาม ข้อใหญ่นะครับ สาม ข้อใหญ่ เดี๋ยวเราจะทำหมดเลยแล้วกัน เพราะว่ามันง่ายมากนะครับ มาดูที่ข้อหนึ่งใหญ่ก่อน อ่ะ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี โอเค มาดูข้อหนึ่งย่อยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แต่ระบายสีไปแค่ห้าชิ้นก็จะเท่ากับ ศูนย์ จุด เท่าไหร่ครับ ระบายสีไปห้าชิ้นก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า อ่า พอระบายสีไปแค่ห้าชิ้นใช่ไหมครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ข้อต่อไป นักเรียน เอาแบบฝึกขึ้นมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสองย่อย ข้อหนึ่งใหญ่ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งออกเป็นสิบชิ้นเท่าๆกัน แต่ว่าระบายสีไปแค่ สี่ ก็จะเป็น ศูนย์ จุด เก่งมากครับ ศูนย์จุดสี่ เพราะว่าระบายสีไปแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ เขียนเป็นตัวหนังสือได้เท่ากับ ศูนย์ จุด สี่ ต่อไปให้นักเรียนทำเองบ้างนะครับ ให้เวลาทำแล้วกัน ก็สต็อปคลิปวิดีโอไว้แล้วค่อยกดเล่นนะครับ โอเคครับ ถ้ากดกลับมาแบบนี้ก็ มาดูกันนะครับ รูปนี้เป็นรูป แปดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมรูปนี้แบ่งออกเป็นสิบชิ้นเท่าๆกัน แบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไปหกส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะครับ ถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุด หก นะครับ ศูนย์จุดหก เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ ศูนย์ จุด หก นั่นเองนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของนักเรียนด้วยนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงานนักเรียนด้วยนะครับ ถ้าผิดก็แก้ไขนะครับ ต่อไป เขาให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือนะครับ ข้อสองใหญ่เนี่ย ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ ข้อแรก ข้อหนึ่งเขาให้มา ศูนย์จุดสอง และให้วงกลมมาหนึ่งวงแบ่งออกเป็นสิบส่วน แล้วก็ต้องเขียนตัวหนังสือ ข้อสองก็คือ ศูนย์จุดเก้า ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมาแล้วก็เขียนตัวหนังสือ อ่ะเดี๋ยวจะลองให้นักเรียนทำดูนะครับ กด stop คลิปวิดีโอแล้วเริ่มทำได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้ากดกลับมาแสดงว่านักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณครูก็ จะ ตรวจสอบความถูกต้องกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาแบ่ง รูปวงกลมให้เป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ให้ตัวเลขทศนิยมมาก็คือ ศูนย์จุดสอง นั่นหมายความว่าเราต้องระบายสี นะครับ ในส่วนของ ชิ้นที่เขาแบ่งมาให้เป็นสิบชิ้นเนี่ย เราระบายไปแค่กี่ชิ้นครับ ระบายไปแค่สองชิ้นนะครับ ตัวหนังสือก็เขียนไป ศูนย์จุดสอง นะแบบนี้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะครับนักเรียน ต่อไปรูปที่สอง ศูนย์จุดเก้า นั่นก็หมายความว่าแสดงว่าเราต้องระบายสีไป เก้า ชิ้นจากทั้งหมด สิบ ชิ้น แบบนี้นะครับ นักเรียนจะระบายเหมือนครู หรือไม่เหมือนครูไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าต้องระบาย เก้า ชิ้น นักเรียนจะใช้สีอะไรในการระบายก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องระบาย เก้า ชิ้นนะครับ ระบายเกินกว่านั้นหรือระบายน้อยกว่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าในโจทย์เขาให้มา ศูนย์จุดเก้า ก็ต้องระบาย เก้า ชิ้น ตัวหนังสือก็เขียนว่า ศูนย์จุดเก้า แบบนี้นะครับ อ่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของผลงานนักเรียนด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเลยดีกว่า ต่อไป ข้อสามใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนในรูปทศนิยม อ่ะ ก็ให้เศษส่วนมานะครับ อันแรกก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบ อันที่สองก็คือเศษห้าส่วนสิบ ก็เขียนเป็นทศนิยม ก็จะให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะครับ กด stop คลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับ ถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้ เราก็มาตรวจสอบความถูกต้องกันเลยนะครับ มาดูข้อหนึ่งย่อยก่อนนะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ข้อที่สอง เศษห้าส่วนสิบ ก็เขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ อ่า นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องในชิ้นงานของนักเรียนได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเนื้อหาใน อี พี นี้ก็คงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปข้างหน้านะครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ